สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดประทุมบูชา เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชม เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดนะครับถือว่าเรามาทำบุญไหว้พระเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับเพื่อเป็นการบำรุงวัดบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไปสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมานะครับพาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่ บริเวณสถานที่ของวัดประทุมบูชา ตรงนี้ก็เป็นพระธรณีนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านไปเยี่ยมชมที่หลวงพ่อใหญ่ ถ้าถูกใจแล้วฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นัทด้วยนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไปอย่างน้อยๆในคลิปนี้ถ้าท่านใดที่เข้ามาเจอนะครับ ก็ช่วยกันกดแชร์ออกไปเยอะๆนะครับกดแชร์ออกไปเยอะๆเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดช่วยกันนะครับ ในยุคนี้ในสมัยนี้เราก็ต้องช่วยกันบำรุงดูแลรักษาพระศาสนาของเรานี้เพราะว่าเราเกิดเป็นคนพุทธแล้วเราก็ต้องมีศาสนาเป็นที่ตั้งนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่เพราะว่าปกติแล้วเราจะชอบมาที่วัดประทุมบูชานี้นะครับเพราะว่าเราจะชอบมาไหว้พระมาทำบุญถวายสังฆทานที่นี่ เพราะว่าวัดประทุมบูชานี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่กำลังมีความเจริญทางพุทธศาสนาในเวลานี้นะครับ ขอเชิญชวนนะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ติดตามอยู่ตอนนี้ ติดตามอยู่ที่ช่องของเรา Nut Travel Thai Temple เป็นรายการเที่ยววัดได้บุญนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณหลวงพ่อไม้แก่นตะเคียนทอง มีอายุมาพันกว่าปี แกะสลักจากต้นตะเคียนนะครับ งดงามอย่างมากๆสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมใครที่มีโอกาสนะครับก็เดินทางมาปิดทองไหว้พระมาขอพรกับหลวงพ่อไม้แก่นตะเคียนทอง เราเชื่อเหลือเกินว่าถ้าด้วยความศรัทธาแล้วเดี๋ยวท่านก็สำเร็จในชีวิตหลายๆอย่างนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็ มีโอกาสเดินทางพาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่ วัดประทุมบูชาจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ถ้ามีโอกาสแล้วก็ติดตามพวกเรามานะครับ แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาปิดทองไหว้พระกันที่วัดประทุมบูชานี้ไม่ขาดสายนะครับถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมากันเยอะเพราะว่า พวกเราเนี่ยก็ชอบไปตามวัดนะครับชอบไปทำบุญไหว้พระตามวัดเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ตามวัดแล้วก็เผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนาของเราไปโดยการที่มีเพื่อนๆและผู้ชมคอยติดตามรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ เราก็จะนำเสนอเพื่อการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยสถานที่ของวัด ให้วัดนี้มีความเจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนานี้สืบต่อไปนะครับ ถ้าถูกใจแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมอาจารย์นัทด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์ที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามชมใหม่ๆก็ อย่าลืมนะครับ ถูกใจแล้วก็กดแชร์กันออกไปเยอะๆเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดเผยแผ่ช่วยพระศาสนาของเรานี้นะครับ จะได้เป็นวงกว้างพี่น้องสาธุชนที่ยังไม่เคยมาวัดปทุมบูชาก็จะได้มีโอกาสมากันนะครับ เราจะพยายามนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชมกันทุกๆคลิปนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็มาปักหลักอยู่ที่บริเวณตรงนี้เพื่อเป็นพุทธบูชาสำหรับผู้ชมที่เข้ามาชมกันในตอนนี้ก็ถือว่า เรามาเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับถือว่าเป็นการเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนาพุทธของเรานี้ให้ยืนยาวสืบต่อไปบริเวณสถานที่ของวัดตรงนี้ก็คืออุโบสถนะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นอุโบสถ ในอุโบสถนี้ก็มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์งดงามอย่างมากๆนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเข้ามาอยู่ที่บริเวณ ต้นไม้เขียวชอุ่มเลยตรงนี้ก็เป็น พวงผ้าสวยงามนะครับบริเวณด้านบนก็เป็นสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหลวงพ่อใหญ่องค์สีขาวงดงามอย่างมากก็มี องค์พญานาคราชนะครับ ล้อมรอบบริเวณทอดหาง งดงามอย่างมากๆเลยนะครับ ครับตรงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆนะครับติดตามกันให้จบคลิปนะครับ เราช่วยกันเผยแผ่วัดช่วยกันเผยแผ่ช่วยพระศาสนาถือว่าเป็นบุญกุศลมหาศาลเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณสถานที่ด้านหน้าของพระพุทธองค์หลวงพ่อใหญ่ก็มี พญานาคราชเรียกว่าปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ตอนนี้ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับติดตามชมกันไปเรื่อยๆอย่างน้อยๆท่านก็ได้บุญแล้วนะครับที่ท่านชมคลิปนี้ ท่านที่ลำบากยากจนก็ขอให้ท่านร่ำรวยท่านที่ร่ำรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณสถานที่ทำบุญถวายสังฆทานครับตรงนี้เป็นลานบุญทั้งหมดนะครับเวลาเพื่อนๆและผู้ชมเดินทางมาก็จะมา น้อมสักการะบูชาขอพรแล้วก็มาปิดทองพระ ก็มีพระพุทธรูปมีพระเกจิอาจารย์มีพระบุรพาจารย์ ทำบุญถวายสังฆทานถวายค่าน้ำค่าไฟใช้หนี้ธรณีสงฆ์ มาตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อใหญ่เป็นองค์สีขาวงดงามสีขาวมุกนะครับงดงามอย่างมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ แล้วก็บริเวณด้านข้างก็มีสมเด็จพุทธจารย์โต และก็หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดประดิษฐานอยู่บนเรือนะครับ เพราะว่าพวกเราชอบมาที่นี่กันมากนะครับ เพราะว่ามาที่นี่แล้วสบายใจ จะนั่งจะเดินตรงไหนก็สบายใจไปทั้งหมดนะครับ สถานที่ตรงนี้ก็อยู่บริเวณแม่น้ำบางปะกงนะครับ พระพุทธองค์นี้ก็ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณ ชายแม่น้ำบางปะกง หันหน้าลงทางแม่น้ำบางปะกงนะครับ แต่มายุคนี้เขาจะเรียกว่าแม่น้ำปราจีนบุรี แต่จริงๆแล้วเรียกว่าแม่น้ำบางปะกงนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมา ทำบุญไหว้พระ วันนี้ซุ้มเสียงก็ไม่ค่อยดีต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เสียงแห้งไปนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสเดินทางมาวัดประทุมบูชานะครับ ถ้าจะมาวันเสาร์อาทิตย์ทางวัดก็มีโรงทาน มีอาหารเลี้ยงตลอดทั้งวันนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งเครื่องดื่มต่างๆก็มีเลี้ยงให้ทั้งวันเลยนะครับ ถ้ามาวันธรรมดาโรงทานไม่มี แต่วันธรรมดาก็มาได้นะครับ มาปิดทองไหว้พระมาทำบุญถวายสังฆทาน มาไหว้ขอพรกับท่านท้าวเวสสุวรรณ เป็นลักษณะปู่ท้าวเวสสุวรรณโบราณนะครับ ก็อยู่ทางด้าน ทิศเหนือของโบสถ์นะครับ วันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมา พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาทำบุญไหว้พระนะครับ เพราะปกติแล้วเราจะทำบุญไหว้พระกันให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะถ่ายทำเพื่อเป็นการนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่นะครับ ยังไงก็ขอฝากหน่อยนะครับ ติดตามไปที่ช่อง Nut Travel Thai Temple นะครับ รายการตามมาได้บุญนะครับ พวกเราก็คิดว่าเราทำแบบนี้คิดว่าดีที่สุดแล้วเราจะทำให้ดีที่สุด ต่อๆไปอีกนะครับ ก็ขอแรงใจแรงศรัทธาจากเพื่อนๆและผู้ชม ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ เพราะว่า YouTube นี้ส่วนใหญ่ก็ต้องการยอดไลค์ยอดแชร์ยอดติดตามนะครับ ยังไงก็ เสี้ยวของน้ำใจของเพื่อนๆและผู้ชมนะครับ ร่วมกันนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นัทด้วยนะครับ เราก็จะพยายามนำเสนอสถานที่ของวัดสถานที่ต่างๆ ออกสู่สายตาเพื่อนๆและผู้ชมให้มากๆนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็มา จะถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง ก็จะอำลาพาจากกันไปในคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะย้อนรอยถอยหลังมาพบกันอีกนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆและผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จน ขอบารมีของพระพุทธองค์จงเป็นแรงบันดาล แผ่ผลไพศาลให้กับเพื่อนๆและผู้ชมเจริญรุ่งเรืองในชีวิตร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนนะครับทำอะไรก็ให้สมความปรารถนาทุกๆประการสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวอาจารย์นัทขอลาไปก่อนคลิปหน้าเราจะย้อนรอยถอยหลังกลับมาพบกันอีกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ